สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมถุนจะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความเมตตา ขี้สงสารนะคะ อาจจะพร้อมช่วยเหลือดูแลคนที่เดือดร้อน ทั้งให้คำปรึกษาหรือว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือว่าเป็นสิ่งของนะคะ เท่าที่พอจะช่วยได้ จะมีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ บางรายอาจจะมีสตรีหรือว่าเพศหญิงให้โชคนะคะ หรือว่าคอยอุปถัมภ์คุณนะคะ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรืองก้าวหน้า แผนนะคะที่วางไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือได้รับแรงสนับสนุนจากเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นคุณเองที่พบช่องทางในการแก้ปัญหานะคะช่วงนี้จะทำงานหรือว่าติดต่อนะคะ ก็จะถูกโฉลกกับเพศหญิงเป็นพิเศษนะคะ การเงินถือว่าช่วงนี้โอเคนะคะ ไม่ขัดสนอาจจะมีเกณฑ์ได้รายรับเข้ามาเพิ่ม หรือคุณจะจัดแจงวางแผนได้ดีคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ถือว่าเงินเข้ามาเร็วแล้วก็ไปเร็วพร้อมที่จะมีรายจ่ายออกหลายทางนะคะ ทั้งนี้ภาพรวมชาวเมถุนก็ยังพอประคองไปได้ในสัปดาห์นี้ เรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะอ้วนง่ายน้ำหนักตัวเพิ่มง่ายนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยากกินนู่นกินนี่หรือว่า มีความสุขเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษนะคะ ก็แนะนำเป็นทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักที่ถูกใจนะคะ พบรัก ที่เคยเริ่มต้นไว้แล้วนะคะ อาจจะสานต่อกันได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีความสุขกับสัตว์เลี้ยง มีการซื้อหรือว่า เขาเรียกว่ามีการอุปการะนะคะ เพิ่มเติมเรื่องของสัตว์เลี้ยงบริวารในบ้าน คนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้าดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานพบปะผู้ใหญ่นะคะ ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์มีบุตรสมใจในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ